ยินดีต้อนรับสู่ฐานข้อมูลของ Kaiju Friend สัตว์ประหลาดที่ตรวจพบในวันนี้คือเจ้านี่ จักรกลพิพากษากาแล็กทรอน กาแล็กทรอนปรากฏตัวครั้งแรกในซีรีส์อุลตร้าแมนออฟมันเป็นหุ่นยนต์พิพากษาที่ถูกส่งมาจากต่างมิติเพื่อตรวจดูอารยธรรมของโลกอื่น ความสูงสูงสุดราว 61 เมตร น้ำหนักสูงสุดถึง 61,000 ตัน กาแล็กทรอนจักรกลผู้พิพากษาที่บินมายังโลกจากมิติอื่น ซึ่งถูกสร้างขึ้นมาจากชิ้นส่วนวัตถุปริศนาที่เหนือกว่ากฎเกณฑ์ทางกายภาพเช่น ระบบการสะเทือนด้วยสปริงที่มีลักษณะคล้ายเจลนอกจากนี้มันยังมีท่าโจมตีอันทรงพลังอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นกาแล็กทรอนชาฟที่ยืดยาวออกมาจากด้านหลังศีรษะกับดาบ กาแล็กทรอนเบลดที่แขนซ้ายและการโจมตีด้วยลำแสงที่ยิงออกมาจากดวงตาและหน้าอก ความสามารถที่กาแล็กทรอนสามารถทำได้คือ การเดินทางข้ามมิติหรือ Dimensional Transportation กาแล็กทรอนสามารถเดินทางข้ามมิติได้ โล่ป้องกันหรือ Shield กาแล็กทรอนสามารถฉายแผ่นพลังงานเพื่อป้องกันการโจมตีได้ วิเคราะห์หรือ Organism Scan สามารถใช้คริสตัลที่หน้าอกเพื่อสแกนวัตถุและสิ่งมีชีวิตเพื่อวิเคราะห์ได้ ดึงดูดหรือ Entity Transportation กาแล็กทรอนสามารถดึงสิ่งมีชีวิตและวัตถุเข้ามาภายในตัวมันได้ผ่านคริสตัลที่หน้าอก ควบคุมสายไฟหรือ Internal Wiring Control กาแล็กทรอนสามารถควบคุมการทำงานของสายไฟภายในตัวมันได้ เชื่อมต่อหรือ Entity Link กาแล็กทรอนสามารถควบคุมสิ่งมีชีวิตที่อยู่ภายในตัวมันได้ผ่านการเชื่อมต่อเข้ากับสายไฟ ตะขอดักจับหรือ Galactron Shaft สิ่งที่ยื่นออกมาจากหลังหัวของมันสามารถใช้จับและยกศัตรูได้ ดาบแสงหรือ Galactron Blade กาแล็กทรอนสามารถสร้างอาวุธที่แขนซ้ายซึ่งสามารถใช้โจมตีศัตรูได้ ลำแสงหรือ Laser Beam กาแล็กทรอนสามารถยิงลำแสงเลเซอร์จากใบมีดได้ แขนแยกส่วนหรือ Ejectable Arm Cannon แขนของกาแล็กทรอนสามารถยิงออกไปเพื่อโจมตีศัตรูได้ ลำแสงสีเหลืองหรือ Galactron Banisher แขนของกาแล็กทรอนสามารถยิงเลเซอร์สีเหลืองโจมตีได้ ลำแสงทำลายร้างหรือ Galactron Spark กาแล็กทรอนสามารถชาร์จลำแสงเลเซอร์เข้าที่หน้าอก หรือหัวเพื่อโจมตีเป็นวงกว้างได้ หากทางเราตรวจพบข้อมูลของสัตว์ประหลาดตัวไหนอีก ทางเราจะรีบแจ้งให้คุณทราบโดยเร็วที่สุดโปรดติดตาม